告别的泪水将过去埋葬，在斗罗大陆重建他们信仰。鬼影迷踪，你东奔西闯，燃烧玄天力量。破旧的墓绝不是夸张，在斗罗大陆创造奇迹辉煌，是怪为一体生长出希望，那不抛弃不放弃又难忘。一路追寻着你10万年成长，化作满天星光，为你消磁断。这一生是战是到疯狂，是守护你的每个模样。血色蓝色，绝谁也负我又是我。这一路黑暗，却被无声放。这一世诺言从不曾忘。天绿色变海一样猖狂，高高在上，众生都要抬头仰望。万里穿梭在斗罗大陆上。
ความเดิมตอนที่แล้ว
สิทธิ์ที่จะมอบให้นักเรียนหนึ่งคนของหมู่บ้านปีนี้ข้ามอบให้เสี่ยวซาน อย่าให้เขาเสียเวลาที่จะได้เป็นวิญญาจารย์ ถ้าเจ้าคิดได้แล้วเปลี่ยนใจแล้วก็มาหาข้าก่อนแล้วกัน ยังมีเวลาสมัครเข้าเรียนที่โรงเรียนฝึกวิญญาจารย์แห่งเมืองนวดติงอีก3 เดือนนะ
เหมือนของนางไม่มีผิด ไม่นะ ลูกชายข้าจำไว้ ต่อไปเจ้าจะต้องใช้ค้อนที่อยู่ในมือซ้ายปกป้องหญ้าเงินครามในมือขวา ตลอดไป เก็บข้าวของซะพรุ่งนี้ท่านเจียเคอจะพาเจ้าไปเมืองนวดติง อย่าให้ใครรู้เด็ดขาดว่าเจ้ามีวิญญาณยุทธคู่ เจ้า ทำได้หรือเปล่า
ท่านพ่อ ข้าไปกับท่านปู่เจียเคอร์แล้วนะรักษาสุขภาพตัวเองให้มากๆโจ๊กอยู่ในหม้อกินด้วยนะครับ
ตอนที่4
เดี๋ยวซานเอ้ยเดี๋ยวปู่ส่งเจ้าถึงโรงเรียนแล้วก็คงกลับเลยนะเจ้าอยู่ที่โรงเรียนต้องเชื่อฟังอาจารย์ล่ะแล้วก็อย่าได้ออกนอกโรงเรียนเด็ดขาดรอไว้ปิดเทอมเมื่อไหร่ปู่ค่อยมารับเจ้านะ
ครับ ท่านปู่เจียเคอร์ท่านต้องรีบกลับเลยเหรอครับ
<laughs> คนจนๆอย่างเราอยู่โรงเตรียมที่นี่ไม่ไหวหรอกนะ <laughs> เจ้าต้องพยายามล่ะ
เชิญเลยครับเชิญครับเชิญ
ครั้งหน้าตอนปู่มาเจอเจ้าหวังว่าเจ้าจะได้เป็นวิญญาจารย์แล้ว ถ้าเป็นแบบนั้นเจ้าก็จะเป็นความภาคภูมิใจของหมู่บ้านเซิงหุน
ได้เลยครับท่านปู่เจียเคอร์
ง่ายเด็กดีเอ้ย
ผลไม้สดๆชั้นหนึ่งจ้าราคาถูกเฉพาะวันนี้เลยจ้าผลไม้สดๆชั้นหนึ่งอ่ะซื้ออะไรดีครับ
โทษนะข้าขอถามหน่อยโรงเรียนหนัวติงไปทางไหน
อ๋อเดินไปตามทางนี้สุดถนนก็ถึงแล้ว
โอ้ขอบคุณมากนะ
ว่าไงครับรับอะไรดีครับ
โถ่เอ้ยวางใจเถอะ เฮ้ยครั้งที่แล้วก็บอกไปแล้วนี่อ่ะเดี๋ยวสิ ฮะ อ๋อ อ๋อ โอ้ย อ๋อ
นี่
อ๋อ
อ๋อขอถามหน่อยค่ะ หอเจ็ดไปทางไหน
อ๋อหอเจ็ดอยู่ทาง
เราไม่รู้
อยู่ฮะเออเอออุ้ยเอออุ้ย
อ้าว เอ๊ะ อะไรกันไม่มีมารยาทเลย
ไปกันเถอะ
เดี๋ยวทำอะไร คนบ้านนอกอย่างพวกเจ้าจะมาทำอะไรกัน
อ๋อ
ขอโทษครับ โอ้ข้าสายแล้ว
พ่อน้องชายรูปหล่อเรามาจากหมู่บ้านเซิ่งหุนเด็กคนนี้เป็นนักเรียนที่ทางหมู่บ้านส่งมาเรียนในปีนี้น้องชายช่วยดูทีเถอะเราต้องทำขั้นตอนอะไรบ้าง
บ้านนอกแบบนั้นมีคนเก่งด้วยเหรอ แค่หมู่บ้านเล็กๆเนี่ยนะมีคนมีพลังด้วย ที่นี่ไม่ได้รับนักเรียนทุนมาตั้งหลายปีแล้วพวกเจ้าคงไม่ใช่18มงกุฎนะ
ฮะนี่เจ้า ดูสินี่เป็นหนังสือรับรองที่ท่านสู้อินเทาเขียนเอาไว้ให้
อ๋อ ชิวิญญาณยุทธย่าเงินคราม มีพลังสมบูรณ์แต่กำเนิดด้วยน่าขำ <laughs> ตลกชะมัดเลยข้าเป็นยามอยู่ที่นี่มา4 ปีแล้วไม่เคยได้ยินว่ามีใครมีพลังสมบูรณ์แต่กำเนิดข้าว่าไอ้ใบรับรองใบเนี่ยคงปลอมขึ้นมาสินะ
เจ้า เจ้าจงใจก่อกวนนี่นาดีเจ้าคอยดูเถอะข้าจะไปหาเจ้าหน้าที่ผู้ใหญ่ที่สำนักวิญญาณยุทธเสี่ยวซานกลับกันเถอะ
หมู่บ้านซึ่งหุนหมู่บ้านคนยากไร้น่ะสิไม่ว่า
เจ้าว่ายังไงนะ
ทำไม รับไม่ได้เหรอ ก็มาจากหมู่บ้านคนยากไร้พูดผิดตรงไหนดูสภาพของเจ้าสิเหม็นกลิ่นสาบบ้านนอกจะแย่ถ้าอยากขอส่วนบุญเชิญไสหัวไปที่อื่นโรงเรียนของเราไม่ใช่โรงทานเอาไว้ไสหัวไปซะ
ถูกกันเหรอ พูดจา
นี่
เสี่ยวซานเจ้า
บทบัญญัติคัมภีร์เสียนเทียนสำนักถังข้อที่3ต้องมั่นใจว่าฝ่ายตรงข้ามคือศัตรูขอเพียงร่นหาที่ตายก็ไม่จำเป็นต้องยั้งมือ ไม่อย่างนั้นรังแต่จะเป็นปัญหาเสียเปล่าๆ
เอาละพอได้แล้ว
อาจารย์ใหญ่กลับมาแล้วเหรอครับ
ท่านผู้เฒ่า ขอหนังสือรับรองให้ข้าดูหน่อยได้ไหม
อ๋อนี่ครับ
หนังสือเป็นของจริง ท่านผู้เฒ่า เรื่องเมื่อสักครู่ข้าต้องขอโทษแทนทางโรงเรียนด้วย ท่านส่งเด็กคนนี้ให้กับข้าเถอะ
<laughs> ไม่ต้องขอโทษไม่ต้องขอโทษหรอกพวกเราไม่ดีเองถ้าอย่างนั้นข้าต้องรบกวนท่านแล้ว เสี่ยวซานเข้าไปกับท่านอาจารย์ใหญ่เถอะนะไว้ปิดเทอมเมื่อไหร่ปู่ค่อยมารับเจ้า
ขอบคุณครับท่านปู่เจียเคอข้าจะตั้งใจเรียนครับ
นี่จะเป็นครั้งแรกและเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าทำผิดกฎอีก เจ้าก็ไม่ต้องอยู่ที่นี่
อาจารย์ขอบคุณครับ
อาจารย์เหรอ เขาไม่ใช่อาจารย์ของที่นี่หรอก
ไม่ใช่อาจารย์เหรอ เมื่อกี้ท่านขอโทษแทนโรงเรียนนี่ครับ
ใครบอกว่าต้องเป็นอาจารย์ของที่นี่ถึงจะพูดได้ล่ะ
อ๋อข้าเข้าใจแล้วงั้นท่านต้องเป็นผอ.แน่ๆหรือไม่ก็เป็นหัวหน้า
นี่ขนาดเจ้ายังไม่โตยังฉลาดขนาดนี้แต่ว่าเจ้าทายผิดอยู่ดี
ถ้างั้นท่านคือ
เฮ้อ ข้าเป็นเพียงแขกผู้อาศัยที่อยู่กินที่นี่เท่านั้น เจ้าก็เหมือนคนอื่นๆที่เรียกข้าอาจารย์ใหญ่ทุกคนก็เรียกข้าแบบนี้ จนข้าลืมชื่อของตัวเองไปแล้ว บนหนังสือรับรองเขียนเอาไว้ว่าเจ้าชื่อถังซาน ถังซาน เจ้าต้องเข้าใจว่าอาจารย์และอาจารย์ใหญ่นั้นต่างกันมากโขวันหลังอย่าเรียกผิดอีกเว้นแต่เจ้าอยากให้ข้าเป็นอาจารย์ของเจ้าจริงๆ
ท่านจะสอนข้าฝึกวิญญาณยุทธเหรอครับ
แล้วเจ้ายอมหรือเปล่าล่ะ ดีแล้ว เจ้าเป็นเด็กที่ฉลาดจริงๆ เจ้ามีพรสวรรค์และเฉลียวฉลาดเช่นนี้ ดูท่าข้าต้องลองดูสักตั้ง จะว่าไปเจ้าเป็นคนที่สามในรอบศตวรรษที่มีวิญญาณยุทธคู่
บทบัญญัติคัมภีร์เสียนเทียนสำนักถังข้อหนึ่ง จงอย่าให้ผู้ที่เชื่อใจไม่ได้เต็มร้อย รู้ว่าตัวเองมีพลังมากน้อยเท่าไหร่
เจ้าแปลกใจใช่ไหมล่ะว่าทำไมข้าถึงได้รู้ว่าเจ้ามีวิญญาณยุทธคู่ ก็เพราะหนังสือรับรองฉบับนี้ ข้าเคยสำรวจคนที่มีวิญญาณยุทธย่างเงินคลาม647คนในนั้นมีเพียง16คนที่มีพลังวิญญาณ ใน16คนนี้ไม่มีใครที่มีพลังวิญญาณเกินกว่าระดับหนึ่ง แต่เจ้ากลับมีพลังสมบูรณ์แต่กำเนิดและอยู่ระดับ10และในบรรดาความสามารถหลัก10ประการของวิญญาณยุทธที่ข้าศึกษาเทียบสัดส่วนพลังสมบูรณ์แต่กำเนิดกับผลสัมฤทธิ์ของวิญญาณยุทธแล้วไม่มีทางที่ย่างเงินคลามจะสมบูรณ์ได้แน่ เพราะงั้นข้าจึงมั่นใจว่าเจ้าอาจมีวิญญาณยุทธอีกอย่างซ่อนอยู่และมันก็เป็นพลังที่แข็งแกร่งมากซะด้วย
ทุกเรื่องล้วนมีข้อยกเว้นทำไมไม่คิดว่าข้าเป็นกรณีพิเศษล่ะครับ
ถูกต้องทุกเรื่องล้วนมีข้อยกเว้นจักรวรรดิเทียนโตและจักรวรรดิซิงหลัวแม้ในรอบ100 ปีมานี้ จะเคยปรากฏผู้มีวิญญาณยุทธคู่มาแล้ว2 คนแต่ก็มีแค่19คนที่มีพลังสมบูรณ์แต่กำเนิด ข้าศึกษาวิญญาณยุทธของพวกเขาอย่างละเอียด ทุกคนล้วนแต่แข็งแกร่งและทรงพลัง ตอนนี้คนที่อายุน้อยที่สุดได้ขึ้นไปถึงระดับมหาวิญญาจารย์แล้ว แต่มี5 คนเป็นข้อยกเว้นพวกเขาคือพวกวิญญาณยุทธผกผัน หลายปีที่ข้าศึกษาเกี่ยวกับเรื่องวิญญาณยุทธผกผันมา ไม่มีวิญญาณยุทธชนิดใดที่จะแปลผกผันกับวิญญาณยุทธย่าเงินคลาม และวิญญาณยุทธย่าเงินคลามของเจ้ายังเป็นย่าเงินคลามธรรมดาดังนั้น ข้าจึงกล้าเทหมดหน้าตักว่าการประเมินของข้านั้นถูกต้อง
วิญญาณยุทธผกผัน คืออะไรเหรอครับ
คงต้องพูดตั้งแต่เรื่องการสืบทอดวิญญาณยุทธโดยปกติแล้ว เราจะสืบทอดวิญญาณยุทธจากฝ่ายพ่อหรือแม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่ก็มีข้อยกเว้น วิญญาณยุทธผกผันแปรผันได้อย่างแข็งแกร่งถึงขนาดสามารถมีวิญญาณสมบูรณ์แต่กำเนิดแต่วิญญาณยุทธผกผันส่วนมากกลับแปรผันด้อยลง วิญญาณยุทธผกผันจึงเสมือนผลผลิตของญาติที่แต่งงานกันอาจจะสติไม่สมประกอบ หรือไม่ก็สติปัญญาล้ำเลิศกว่าคนปกติไปเลยก็ได้ นี่เจ้าทำอะไร
โปรดรับข้าเป็นศิษย์ด้วยเถอะครับ
<laughs> เด็กโง่เอ้ยกราบอาจารย์ยายต้องคุกเข่าโขกหัวไม่รู้หรือไงว่ามันใช้สำหรับเคารพกษัตริย์และบิดามารดาเท่านั้น แค่โค้งคำนับก็เพียงพอแล้ว
เป็นอาจารย์หนึ่งวันเหมือนเป็นบิดาตลอดชีวิต ท่านสมควรได้รับการคำนับจากข้า
อ้าวอาจารย์ใหญ่ แขกพิเศษนี่เอง
เดี๋ยวอาจารย์เหล่านี้จะช่วยเจ้าลงทะเบียน ข้ามีธุระต้องรีบไปก่อนไว้จะมาหาเจ้าใหม่
ครับ ลาก่อนท่านอาจารย์
เจ้าหนู เจ้าเรียกอาจารย์ใหญ่ว่าอาจารย์อย่างนั้นเหรอเขาไม่ใช่อาจารย์ของโรงเรียนเราสักหน่อย
แต่ว่าเขาคืออาจารย์ของข้า
<laughs> เจ้าคำนับเขาเป็นอาจารย์เนี่ยนะ
มันแปลกตรงไหนเหรอครับอาจารย์
ไม่มีอะไร แม่ ไม่คิดว่าอาจารย์ใหญ่จะรับใครเป็นศิษย์ด้วย
ชื่อถังซานใช่ไหม ในฐานะที่เป็นอาจารย์ข้าขอเตือนเจ้าไว้หน่อย อาจารย์น่ะไม่ใช่รับใครก็ได้ตามใจ เอ๊ะจะมีพลังสมบูรณ์แต่กำเนิดอย่างนั้นเหรอ
อะไรเนอะพลังสมบูรณ์แต่กำเนิดเหรอ
น่าเสียดายที่วิญญาณยุทธคือย่าเงินคราม
ที่แท้ก็แค่ย่าเงินคราม
ไม่ว่าวิญญาจารย์คนใดจะฝากตัวเป็นศิษย์ของอาจารย์ได้เพียงคนเดียวไม่งั้นก็คงโดนครหาไปทั่ว คิดว่าเขาเหมาะเป็นอาจารย์ของเจ้าจริงเหรอ
มีอะไรไม่เหมาะล่ะครับ
ถึงนิสัยของอาจารย์ใหญ่จะดูแปลกๆแต่ในบางมุมแล้วด้านวิญญาณยุทธก็ไม่มีใครเทียบกับเขาได้เลย
แต่วิญญาณยุทธของเจ้าคือย่าเงินครามให้เขาเป็นอาจารย์ก็คงไม่เป็นอะไรหรอก
เอาละ ตามนี้นะ นี่เป็นของที่ทางโรงเรียนจัดให้หอพักเจ้าคือหอเจ็ด ไปได้ที่นั่นมีอาจารย์ที่คอยจัดการเรื่องนักเรียนทุนให้เจ้า
อ๋อขอบคุณครับ
ไม่มีใครเทียบเขาได้ก็จริง แต่นั่นมันก็ทางทฤษฎี แน่นอนต้องเอาทฤษฎีมาปฏิบัติให้ได้สิถึงจะถูกต้อง
หัวหน้า ข้าจำได้ว่าอาจารย์ใหญ่มีคำอธิบายเรื่องความสามารถหลัก10ประการของวิญญาณยุทธด้วย
เอ๊ะมีคำอธิบายแบบนี้ด้วยเหรอฟังแล้วน่าขำชะมัด
พอเถอะ อาจารย์ใหญ่เป็นเพื่อนของท่านผอ.อย่าเอาแต่วิจารณ์เขา ถึงจะไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่าเขาถูกแต่ก็ไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่าทฤษฎีเขาผิด ในโลกวิญญาณยุทธนับว่าอาจารย์ใหญ่เป็นผู้มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุด
ไม่ใช่หรอกหัวหน้าเขาเป็นตัวตลกที่โด่งดังมากต่างหากเล่า ใครๆก็รู้ว่าเขาเป็นตัวตลก
แค่ดูใบรับรองใบเดียวก็รู้ว่าข้ามีวิญญาณยุทธคู่ เป็นเรื่องน่าขำอีกงั้นเหรอ ไม่รู้ใครกันแน่ที่เป็นตัวตลก เฮ้ย เจ้าเป็นใครทำไมถึงมาจู่โจมข้า
ข้าชื่อหวังเซิ่งเป็นพี่ใหญ่ของหอพักนี่ขอบคุณที่เจ้าออมมือให้นะ ตามกฎเราแล้วเจ้าชนะข้าได้ต่อไปเจ้าจะได้เป็นพี่ใหญ่
ข้าแค่มาเรียนนะไม่ได้อยากเป็นพี่ใหญ่
แต่นี่เป็นกฎ ฝีมือของใครแข็งแกร่งคนนั้นก็เป็นพี่ใหญ่
ใช่นี่เป็นกฎของเรา
จริงสิ เมื่อกี้เจ้าใช้ทักษะวิญญาณยุทธหรือเปล่า
ทักษะเหรอ
ที่นี่คือหอเจ็ดหรือเปล่า
ตัวอย่างตอนต่อไป
สวัสดีฉันชื่อเสี่ยวอู่ พี่ใหญ่เหรอฟังดูน่าสนุกจัง
สมบูรณ์แต่กำเนิดเหรอ
โอ้โห ใหญ่จัง